สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำแสงไฟใส่ในโลโก้เราหรืออาจจะเป็นแสงไฟใส่ในรูปแบบโลโก้ลูกค้า หรือรูปแบบผลิตภัณฑ์ลูกค้าอะไรเงี้ยเราเด้งขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็จะทำแสงไฟวิ่งรอบให้มันดูแบบดูมีความเด่นอะไรอย่างงี้นะ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆ ไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับ ไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆ มาพร้อมในตัวแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความ หรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้นะครับก็ก่อนอื่นที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะเพื่อนๆต้องมีปลั๊กอินที่ชื่อว่า saber ด้วยนะครับก็คือปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆไปโหลดมาก่อนนะโหลดมาติดเครื่องได้เลยนะเพราะว่าปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยเป็นปลั๊กอินฟรีนะชื่อว่า saber นะของ Video Copilot นะครับเพื่อนๆลงให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็มาลองดูที่วิธีทำกันเลยครับมาดูที่โปรแกรม After Effects นะครับมาถึงให้เราสร้าง Composition ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะก็เดี๋ยวผมจะตั้งว่าไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งชื่อนี้ไปแล้วกัน แล้วก็เรื่องขนาดสัดส่วนอะไรพวกนี้เพื่อนๆทำตามความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลยนะผมจะพิมพ์ว่า saber แล้วกันอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ saber แล้วก็ผมจะกดโอเคไปเลยพอได้มางี้แล้วนะก็ให้เพื่อนเอาโลโก้ของเพื่อนๆมาวางได้เลยนะผมก็จะลากโลโก้เป็นโลโก้ AE นี่แล้วกันพอเอาโลโก้ PNG อย่างเงี้ยวางเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการ pre-compose นะก็คือกดที่ตัว layer โลโก้เราเนี่ยแล้วกด Ctrl Shift C นะเพื่อ pre-compose โลโก้นี้นะแล้วก็ผมจะเขียนว่าโลโก้นะแล้วก็ตรงนี้สำคัญนะให้เพื่อนเลือกคำว่า move all attribute นะกดเลือกติ๊กตรงนี้นะแล้วกดโอเค พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆครับมาที่ตรง layer นะครับแล้วก็มาเลือกคำว่า auto trace นะ แล้วก็กดโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับแล้วก็มาค้นหาคำว่า saber นะก็คือปลั๊กอินตัวที่ผมบอกนั่นแหละก็คือให้เพื่อนๆลงก่อนให้เรียบร้อยจริงๆผมเคยทำคลิปแยกสอนวิธีการลงวิธีการโหลดของตัวปลั๊กอินตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็น่าจะโหลดลงเครื่องได้เรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นปลั๊กอินฟรีนะควรติดเครื่องไว้จริงๆตัวนี้ลากคำว่า saber มาใส่ในตัว Auto Trace เลยนะพอลากมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาปรับตรง Customize Core นะ แล้วก็Core Type เนี่ยเลือกเป็น Layer Mask นะ แล้วก็ พับปิดไปก่อนแล้วก็มาที่ตรง render setting นะเปลี่ยนตรง composite setting เนี่ยเป็น transparent นะเพื่อให้มันทะลุไปถึงโลโก้ของเรานั่นเองนะแล้วก็เราจะมาปรับแต่งพวกแบบเนี่ยไอที่มันเป็นเอฟเฟกของมันอ่ะเพื่อนๆอยากจะได้แบบไหนอย่างเช่น arc reactor เดี๋ยวผมซูมให้ดูมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วก็หรือใครอยากจะได้แบบ burning มันจะเป็นแบบไฟๆอย่างเงี้ยหรอ electric เนี่ยเพื่อนๆลองเลือกดูนะเดี๋ยวผมจะเลือกสักตัวหนึ่งนั่นแหละ หรือใครอยากจะได้แบบนีออนเนี่ยมันก็จะเป็นแสงนีออนอย่างนี้นะ หรือใครอยากจะได้แบบผมเอาอะไรดีอะผมเอา อันนี้ก็จะโหดไปหน่อย ไฟนะมันเป็นแบบไฟ อันนี้มันก็จะหลอนๆไปหน่อยนะ ผมเอาอะไรดีอะคือไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆไปเลือกเอาตามใจชอบนะ เดี๋ยวผมทำเป็นนีออนแล้วกัน เอาเป็น Arc Reactor ไหม อ่ะผมเอานี้แล้วกัน Arc Reactor มันก็จะดูมีอะไรหน่อยนะ เดี๋ยวผมปรับ background เป็นสีดำก่อน แล้วก็ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแดงเข้าไหม แล้วก็ผมจะปรับตรงเนี้ยมันจะมีแบบพวก glow space glow อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆปรับได้เลยนะเนี่ย ลองปรับดู มันก็จะเป็นความสว่างความอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมปรับตรงนี้เป็น quarter แล้วกันจะได้ preview เร็วๆนะ เพราะว่าผมทำ 4K ด้วย เอฟเฟกต์นี้มันก็อาจจะกินพลังงานเครื่องเยอะนิดนึงนะ ก็ลองปรับดูนะ ผมจะลองปรับประมาณนี้ กำลังดีไหม อ่ะลอง play ดูคร่าวๆว่ามันจะเป็นประมาณไหน จริงๆเราอาจจะไม่ได้ให้มันวิ่งรอบอย่างนี้ หรือเพื่อนๆอาจจะวางไปอย่างนี้เลยก็ได้นะ แล้วแต่อันนี้คือแล้วแต่นะ แต่เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นแบบวิ่งรอบอ่ะ เป็นวิ่งรอบมากกว่านะ มันจะดูแบบมันจะดูมีอะไรมากกว่าที่จะวางเอฟเฟกต์มันไปเฉยๆแบบนี้นะ ผมจะทำประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมปิด background สีดำดีกว่า ผมจะทำให้ตัว saber มันเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา animate ไอตัวโลโก้ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะ ก็สำหรับวิธีการ animate โลโก้เนี่ย เราจะทำให้มันจากเล็กเนี่ย แล้วมันจะหมุนขึ้นมาใหญ่นะ เราจะทำ2ส่วนก็คือ rotation กับ scale นะ ก็คือให้เพื่อนๆกดตัว S ที่คีย์บอร์ดก็คือกดที่ตัวโลโก้เราก่อนนะ แล้วกด S แล้วก็กด Shift ค้างนะ แล้วก็กดตัว R มันจะได้เปิดทั้ง 2 ตัวนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆครับกดที่นาฬิกาจับเวลาของ scale แล้วก็ rotation เลยนะ แล้วก็ลากคุมทั้ง 2 ตัวเนี่ย ลากคุม keyframe นี้เนี่ย แล้วดึงออกไปก่อนนะ ดึงออกไปก่อน แล้วเราก็กำหนด rotation เนี่ยอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการเท่าไหร่นะ เราจะลองหมุนดูก่อนก็ได้นะ หมุนตรงเนี้ย ผมจะหมุนไปทางขวานะ เพื่อที่เวลาขึ้นมาเนี่ย มันจะได้หมุนไปทางซ้ายอย่างเงี้ย เวลามันขึ้นมา มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย หมุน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  มันจะหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะ ผมจะทำให้หมุนย้อนเข็มนาฬิกา ผมก็ปรับตรงนี้0ไปก่อน แล้วก็ผมจะพิมพ์ตรงนี้ไปสัก เลข4แล้วกัน ก็จะเป็น4รอบ เราลอง play ดูว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้ 4 รอบ แล้วก็ไอ้ตรงสเกลเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์0ไปเลยนะ อันนี้อยู่ที่เฟรมแรกนะ พิมพ์0แล้วก็ไอ้ rotation เนี่ยผมจะทำ4รอบ มันก็จะเป็นประมาณนี้ หมุนขึ้นมาฟึบ ลอง play ดู ประมาณนี้ ตอนนี้เราดูในส่วนของโลโก้ก่อนนะ เราจะให้โลโก้เนี่ยมันหมุนขึ้นมา แล้วเราก็ลากคุม keyframe ทั้งหมดนะครับ กด F9 นะ แล้วก็ให้เพื่อนมาปรับกราฟตรงนี้นะ ที่ graph editor เนี่ย ถ้าใครไม่มีหน้าตากราฟแบบผมนะ ก็คือถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเส้นนี้เนี่ย ให้เพื่อนทำการเลือก keyframe ก่อนนะ เลือก keyframe อย่างนี้ แล้วก็มาที่ graph editor ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่ได้หน้าตากราฟอย่างนี้นะ ให้เลือกเป็น edit speed graph นะ แล้วก็ลากคุมจุดด้านล่างตรงนี้นะ แล้วดึงเส้นสีเหลืองเนี่ยไปทางซ้าย ปุ๊บ ประมาณนี้ ลอง play ดูใหม่ ประมาณนี้โอเค แล้วเราก็เปิด motion blur มันตรงนี้ ติ๊กไป ติ๊กในส่วนของไอตัวโลโก้แล้วนะ motion blur คือตัวนี้นะ ลอง play ดู เห็นไหมตอนหมุนขึ้นเนี่ย มันจะแบบมีความเบลออย่างนี้สวยงาม ประมาณนี้ แล้วเราก็พอมันขึ้นมาสุดเนี่ย เราจะให้ไอเส้น saber ของเราเนี่ย เส้นสายฟ้าแสงช็อตๆเนี่ย ให้มันวิ่งรอบตอนที่โลโก้ขึ้นสุดนะ ก็เราจะเริ่มให้เส้นมันวิ่งประมาณนี้ก็ได้ ประมาณ keyframe ที่มันขึ้นสุดของโลโก้ก็ได้ หรือเราจะให้มันเลื่อนไปอีกสักนิดนึงก็ได้นะ ประมาณนี้ก็ได้ ให้เพื่อนครับ เปิดตรง เราพับโลโก้เราไปก่อน แล้วเราก็เปิดตรง Auto Trace เนี่ย ไอตัว layer นี้เนี่ย มันก็จะเป็น layer ที่เราใส่เอฟเฟกต์ saber มาใช่ไหมเปิดลงมา แล้วก็เปิดตรงเอฟเฟกต์นะ แล้วก็เปิด effect saber แล้วก็ให้เพื่อนมาดูในส่วนของ Customize Core นะ ตรงนี้มันก็จะมีการปรับตั้งค่าเกี่ยวกับการวิ่ง การเคลื่อนไหว การอะไรอย่างเงี้ยของเส้นตรงนี้นะ เส้นที่เราอยู่ตอนนี้เส้น playhead เนี่ยมันเป็นเส้นสุดของตัวโลโก้ที่มันขึ้นมาสุดแล้วใช่ไหม ก็ให้เพื่อนมาดูในส่วนของ Customize Core นะ แล้วก็มาที่ End Offset นะ ตอนนี้มันปรับอยู่ที่ 100 นะ เพื่อนๆลองลดดู เห็นไหม ถ้าเกิดเราลดลงเนี่ย มันก็จะเป็นการเหมือนเป็นการทำให้เส้นมันค่อยๆสุดอ่ะ เราก็จะเริ่มจากที่0นะ เห็นไหมตอนนี้0แล้วเราก็กดนาฬิกาจับเวลาของ end offset ในเส้น playhead ที่โลโก้เราขึ้นมาสุดแล้วนะ เมื่อกี้เราพับโลโก้ไปเพื่อนๆดู keyframe โลโก้เนี่ย โลโก้เนี่ยมันสุดแล้ว แล้วเราก็สร้าง keyframe ตรงนี้ นี่เห็นไหม keyframe ตรง end offset ของ Customize Core นะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดที่เราจะทำให้เส้นมันวิ่งขึ้นมา แล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยออกมาสักหน่อยนึง สักประมาณนี้ก็ได้ แล้วให้เพื่อนครับทำการเลื่อน end offset เนี่ยเลื่อนออกมาสัก เราอาจจะไม่ต้องเลื่อนให้มันเต็ม 100% ก็ได้นะ ถ้าเกิดเต็ม 100% เนี่ยมันก็จะครบรอบมันพอดีนะ แต่เราไม่ได้อยากให้มันครบสุดอะเราไม่อยากให้มันสุด เราอยากจะได้เส้นแค่ประมาณนี้ อ่ะ ผมก็จะทำให้เส้นมันประมาณนี้ อ่ะ พอเราลอง play ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โลโก้ขึ้นมาสุด แล้วก็ให้เส้นมันวิ่งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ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  เส้นมันก็จะสุดแค่นี้ ผมจะเอาเส้นความยาวแค่นี้นะ แล้วสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี่ย คือจะทำให้เส้นนี้เนี่ย พอมันสุดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเส้นเนี่ยมันหมุนไปด้วยนะ ก็คือให้เพื่อนๆกลับมาที่ keyframe แรกของตัว end offset นะ แล้วให้เพื่อนๆทำการกดนาฬิกาจับเวลาของ Mask Evolution ไปด้วยนะ กดนาฬิกาจับเวลาก็คือในตัวเอฟเฟกนี้เนี่ยเราจะทำ2 keyframe คือ 2 ตัวนี้ ให้มันเป็น Mask Evolution อย่างนี้นะ แล้วให้เพื่อนเลื่อนเส้น playhead ออกไปในระยะเวลาที่แบบเราอยากจะให้โลโก้มันเกือบเกือบสุดแล้วอะเราก็กะจะขึ้นไอ้โลโก้นี้เนี่ยกี่วิเพื่อนๆก็กะไป ผมอาจจะขึ้นสัก 3-4 วิผมก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่สักประมาณ 3 วิกว่าๆประมาณนี้ก็ได้ แล้วให้เพื่อนๆครับทำการเลื่อนตัว evolution เนี่ยเลื่อน mask evolution เนี่ยเลื่อนไปอย่างนี้ เห็นไหมไอตัวเส้นไฟนี้เนี่ยมันก็จะทำการวิ่งไปนะ เห็นไหมอันนี้มันเป็นการวิ่งทั้งตัวนะ แต่ไอตัว end offset เนี่ยมันเป็นการวิ่งหัววิ่งหางวิ่ง เส้นข้างหน้าวิ่งอะไรเงี้ยเป็นการทำให้เส้นมันสั้นยาวอ่ะเอาง่ายๆมันเป็นการเอาให้เส้นสั้นยาวนะแต่ตัว Mask Evolution เนี่ยมันเป็นการปรับตำแหน่งของเส้นนั่นเองนะเราก็เลยเอาไอ้ตัว Mask Evolution เนี่ยมาทำให้มันวิ่งเนี่ยครับให้เพื่อนลองเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเลื่อนไปว่าเราอยากจะได้กี่รอบแล้วเราลอง play ดูก่อนว่า ไอ้เส้นที่มันหมุนรอบเนี่ยมันเร็วมันช้าไป เราลอง play ดู ผมว่ากำลังดีกำลังดี ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเส้นนี้มันช้าไปเราก็มาที่จุด keyframe นี้เราก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วเรามาที่จุด keyframe นี้ใช่ไหมแล้วให้เพื่อนเลื่อนไปอีกถ้าเกิดมันช้าไปใช่ไหมเพื่อนๆก็เลื่อนไปอีกให้มันเร็วขึ้นอย่างนี้ play ดูเห็นไหม มันก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดมันช้าไปเนี่ยหรือเร็วไปเนี่ยเพื่อนๆลองปรับดูกันเอาเองได้เลยนะหรือถ้าเกิดไอ้เส้นตรงเนี้ยที่มันเริ่มมาที่มันเป็น end offset เนี่ยมันวิ่งมาเร็วเนี่ยเพื่อนๆก็ดึง keyframe นี้ออกให้เส้นมันค่อยๆยาวขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ ลอง play ดู เห็นไหมเส้นมันก็ค่อยๆยาวถ้าเกิดเราดึงออกไปห่างอีกอันนี้คือผมดึงให้ดูเฉยๆนะว่าไอ้เส้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไง เส้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆยาวขึ้นเห็นไหม ประมาณนี้ฟึบ แต่ผมอยากให้เส้นมันยาวแบบเร็วๆ ให้เส้นมันขึ้นมาแล้วมันก็หมุนไปเลยอย่างนี้ อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าเพื่อนๆอยากให้ไอ้โลโก้นี้เนี่ยหรือเป็นพวกโลโก้ผลิตภัณฑ์ของลูกค้าของเพื่อนๆเนี่ยขึ้นนานขนาดไหนเราก็ขึ้นไปสมมุติถ้าเกิดอยากให้ขึ้นยาวอีกเนี่ยเราก็ดึงไอ้จุดวิ่งรอบนี้เนี่ยไปอีกก็ได้แล้วเราก็ค่อยปรับให้มันหลายๆรอบปรับให้มันหลายๆรอบเพิ่มขึ้นไปอย่างนี้แค่นั้นเอง ฟึบ เห็นไหม แต่ผมเนี่ยจะให้มันขึ้นแบบประมาณ3วิประมาณ 3-4 วิประมาณนี้ ผมก็จะเอาไอ้ keyframe นี้เนี่ยกลับมา แล้วก็ผมก็จะย้อนตรงนี้กลับไปอีกหน่อยนึงเพราะว่ามันเร็วไปหน่อย ประมาณนี้ผมว่าลอง play ดูโอเคไหม ผมว่าโอเคแล้ว ผมว่าโอเค พอโอเคแล้วเนี่ยผมจะเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ก่อนที่ไอตัวเส้นนี้มันจะหยุดเนี่ยไอเส้นวิ่งรอบเนี่ยก่อนที่มันจะหยุดก็ได้หรือใครจะเอาไว้สักประมาณตรงนี้ก็ได้ผมจะไว้ประมาณก่อนที่เส้นมันจะหยุดแล้วกันให้เพื่อนๆครับมาเพิ่มจุด keyframe อีกจุดหนึ่งก็คือให้เพื่อนๆกดนาฬิกาจับเวลาของ start offset นะเมื่อกี้ end นะอันนี้เราจะมาที่ start offset แล้วเพราะว่าเราจะให้หางมันเนี่ยกินเข้าไปนะเราจะให้หางมันเนี่ยกินเข้าไป ก็ให้เพื่อนมากดตรง start offset นะแล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยออกไปสักหน่อยนึง แล้วก็ปรับไอ้ตรง start offset เนี่ยไอ้ค่าของ end offset เนี่ยตรง keyframe นี้เนี่ยเพื่อนๆเป็นเลขอะไรเนี่ยไอ้ค่าของ start offset เนี่ยมันก็จะต้องเป็นค่านั้นนะอย่างเช่นสมมุติเราลองเลื่อนดูก็ได้เราลองมาดูที่ start offset ตอนนี้เราสร้าง keyframe ไปแล้วใช่ไหมแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead ออกมาเราก็ลองเลื่อน start offset ดูเนี่ยครับเห็นไหมมันจะหางมันจะกินเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดเราเลื่อนเกินไปเนี่ยไอหางเนี่ยมันก็จะเลยขึ้นไปใช่ไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยค่าตรงนี้เท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองมาดูตรงไอจุด keyframe นี้ของ end offset ก็ได้ หรือใครจะใช้เลื่อนเอาเองก็ได้อย่างเงี้ยเลื่อนมา อ่ะเลื่อนมาเลื่อนมาปึ๊บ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 ให้มันสุดพอดีอ่ะให้มันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะแต่มันจะเลื่อนยากนิดนึง อ่ะเห็นไหมผมเลื่อนได้ก็เพื่อนๆดูค่าตรงนี้แล้วกันว่าอย่างเช่นตรงนี้มันเป็น 45 ใช่ไหมเพื่อนๆลองเลื่อนเส้น playhead มาดูก็ได้ว่าจุด keyframe นี้เนี่ยเป็นจุดที่เท่าไหร่ เห็นไหมไอ end offset ตรงนี้เนี่ยมันเป็น 45% เพราะว่าไอเส้นตัวนี้เนี่ยมันเส้นแค่ 45% อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิด 100% เนี่ยมันก็ครบรอบพอดีใช่ไหมแต่นี่มันแค่ 45% แล้วไอ start offset เนี่ยเรามาเริ่มที่0ใช่ไหมแล้วเราก็กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปจนมาอยู่ที่ 45% มันก็กินจนสุด แค่นี้เองแล้วเราลอง play ดูทั้งหมดเดี๋ยวผมกด N ที่คีย์บอร์ดประมาณตรงนี้ก่อนแล้วเราลอง play ดู เห็นไหม ฟึบฟึบฟึบ แล้วเส้นมันก็หยุดแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำให้ตัวโลโก้นี้เนี่ยหมุนกลับไป พอไอตัว saber เนี่ยเราเสร็จแล้วเราพับไปเลยแล้วเราก็จะมา animate โลโก้เราก็ลองเลื่อนดูให้ตัวแสงไฟเนี่ยมันหมด เดี๋ยวผมกดให้ดูตรงนี้นิดนึงถ้าเกิดเราจะมาปรับแก้ keyframe เนี่ยให้เพื่อนๆมากดตัวที่ตัว layer นี้นะแล้วกดตัว U ผมจะเอาให้ไอตัว keyframe หลังเนี่ยมันอยู่ในไอตัว keyframe Mask Evolution นะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างนอกเนี่ยไอตัวที่มันจะหมุนรอบเนี่ยมันจะหยุดก่อน แล้วไอตัวที่มันจะกินหางเข้ามาเนี่ยมันค่อยกินตามนะผมอยากให้มันหยุดพร้อมกันผมก็ดึงเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ดึงตัว start offset เลื่อนหน้าไปนิดนึง มันก็ยังเลื่อนไปเรื่อยๆยันกินยันสุดอย่างนี้เห็นไหม มันจะต่างกันนิดนึง พอกินยันสุดแล้วเนี่ยผมให้โลโก้มันหมุนออก เราก็มากดตรง scale แล้วก็ rotation นะ กด add keyframe เข้าไปอย่างนี้แล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออกมา แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการหมุน เราจะหมุนกี่รอบก็หมุนหรือเราจะพิมพ์ตัวเลขไปเลยก็พิมพ์ไปอย่างนี้ผมจะหมุนไปก่อนแล้วก็ตรงสเกลเนี่ยเราพิมพ์ไป0ปุ๊บ เราลองเล่นดูแค่นี้ว่าจะเป็นยังไง เห็นไหม แต่มันช้าไปผมอยากจะให้มันหมุนกลับไปเร็วขึ้นผมก็ดึง keyframe นี้เข้ามาใกล้กัน เป็นไงเป็นไง แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้เส้นนี้เนี่ยมันยังไม่สุดดีแล้วไอ้โลโก้มันหมุนใช่ไหมก็แล้วแต่เนี่ยใครจะดึงออกไปนิดนึงก็ได้แต่ผมว่าผมชอบแล้วแหละ เห็นไหม ฟึบ แล้วเราก็ลากคุม keyframe นี้ครับ แล้วก็ทำการกด F9 นะ กด F9 แล้วเราก็มาปรับกราฟนิดนึงก็ได้ลากคุมเส้นดึงกราฟไปอย่างนี้ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ประมาณนี้กำลังสวย แล้วก็ไอตัว saber เนี่ยเราลากคุม keyframe ทั้งหมดเลยก็ได้นะ แล้วเราก็กด F9 พอกด F9 เพื่อให้เส้นมันวิ่งแบบวิ่งนุ่มนิดนึงก็ได้นะ แต่เราไม่ต้องไปปรับกราฟไอตัวเส้นมันหรอก เราแค่ลากคุม keyframe ของตัว saber นะ แล้วเราแค่กด F9 แล้วลอง play ดูทั้งหมดนะ นี่ครับ ดูอีกทีนึง ฟึบ นี่ กำลังสวยกำลังสวยแล้วเราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่จนจบงาน แล้วกดตัว N ที่คีย์บอร์ดครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วกด Trim Comp to Work Area นะ แค่นี้งานของเรามันก็แบบแค่นี้ละ เห็นไหมหรือใครจะไม่กด F9 เนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะเอา F9 ออกจากตัว Saber เนี่ย ถ้าเกิดคิดว่ามันหมุนไม่ค่อยสวยเนี่ย เพื่อนๆกดลากคุมทั้งหมดนะ ลากคุม keyframe ทั้งหมด แล้วกด Ctrl ค้างนะ แล้วจิ้มที่ keyframe มันก็จะเป็น keyframe แบบที่มันเป็นแบบเส้นตรงนะ มันอาจจะไม่ได้เป็น keyframe ที่มันจะ smooth นะแต่อย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคละ แค่นี้เพื่อนๆก็ Export ไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อได้เลย หรือใครจะลากโปรเจกต์ของ After Effects เนี่ยไปใส่ในตัว Premiere เลยก็ได้นะ เราอาจจะไม่ต้อง Export ก็ได้นะ เราก็ลากโปรเจกต์นี้ไปใส่ได้เลยนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะทำกันยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่เส้นแบบเส้นไฟหรืออาจจะเป็นเส้นนีออนเส้นอะไรก็ช่างนะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่กันได้เลยนะ ก็ หมุนขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่ง ก็ไม่ยากนะวิธีการทำอันนี้นะ แต่แค่เพื่อนๆอาจจะต้องมี plugin ตัวหนึ่งแค่นั้นเอง plugin ก็เป็น plugin ฟรีนั่นแหละ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไง อยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนนะครับ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ